ให้เรามีสติ สบาย สม่ำเสมอ ทุกอิริยาบถนั่งนอนยืนเดิน นึกบ่อยๆ เพราะใจเรานึกมันได้ทีละอย่าง เราเอาอะไรมาใส่ในใจแล้วนึกคิดบ่อยๆซ้ำๆ สิ่งนั้นก็คล่องขึ้นง่ายขึ้น นึกถึงพระก็เห็นพระ นึกถึงผีก็เห็นผี นึกถึงคนก็เห็นคน นึกถึงสัตว์ก็เห็นสัตว์ นึกถึงสิ่งของก็เห็นสิ่งของ ต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากานึกอะไรมันก็เห็นอย่างนั้น ได้ทีละอย่าง ถ้าเรานึกถึงแต่พระพระพระหรือดวงใสๆไปเรื่อยๆนะ สม่ำเสมอ อย่างนี้มันก็หยุดได้เร็ว เข้าถึงได้เร็ว